สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ใน ไม่ใช่อยู่ในนะฮะสโมสรเด็กช่างพูดนะครับและ วันนี้ผมชื่อพอนั่นเองนะครับและผมจะมารีวิว นี่หลายคนอาจจะสงสัยนะทำไมมันต้องมีรูๆแบบนี้ด้วยเพราะว่าจะได้สังเกต จะได้รู้ไงว่ามันเป็นมักกะโรนีของที่ผมชอบที่สุดใน3โลกเอ้ยไม่ใช่4โลกนะครับ และมันก็มี หลายรูปทรงเนี่ยนี่ แต่ว่ามันจะเป็นรูปทรงมอเตอร์ไซค์อ่ะเนี่ย อันเนี้ยอร่อย อร่อยมากเลย พวกมันแป้งพวกเนี้ยอร่อยครับหมูก็อร่อยด้วยนะครับ โอ้ อร่อยเต็มจานเลยนะเดี๋ยวผมลองกินให้ดูนะ เหมือนแฮมเบอร์เกอร์มากเลยนะครับเชื่อผม ลองทำดูอร่อยมากเลยนะครับฝีมือของแม่ผมเลย แล้วก็ผมเนี่ยชอบกินมากที่สุดแล้วนะครับตอนเด็กๆก็กินเลย นะครับ สวัสดีครับ